สวัสดีจ้าพี่น้องพบกับรันวัฒนาพาแซ่บเด้อพี่น้องเขามีมื้อนี้มีน้ำตกหมูพี่น้อง เอาแบบมันๆนะติดมันหน่อยๆนึงนี่แซ่บๆน้ำตกหมูเลยจ้ะก่อนอื่นก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทั่วประเทศแล้วก็ต่างประเทศด้วยนะจ้า ที่เขามารับชมรันวัฒนามื้อนี้มามาพี่น้องมา กินข้าวเที่ยงนี่แหละพี่น้อง ผักก็มีผักกาดที่เราพี่น้องเหลือจากว่านนี่ ผักกาดยอดกระถินเริ่มเหี่ยวแล้วขนาดเด็ดเมื่อกี้เด้ มาตูมแขกเลยจ้ะบักแดงหน่อยนึงจ้ะบักพริกมากลับพี่น้องนี่ เอามามากินข้าวเลยเฮา แซ่บๆน้ำกันเด้อ พี่น้องตอนใหญ่ๆเลยติดมันแซ่บคักนี่นี่ ย่างหมูติดมันหอมๆเนาะ เก็บผักบานเท่านี้พี่น้อง เอาละจ้ากินข้าวเที่ยงกันพี่น้องเอ้ย ลูกสมุนมาเฝ้าเก่าพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวนี้บ่ค่อยกวนหน้ากล้องแล้ว ลืมเอาหอมแดงมากับพี่น้อง ลืมไปปิดของเขาแล้ว มาหน่อย จังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามรัฐวัฒนาพาแสบด้วยจ้ามื้อนี้รัฐวัฒนาขอตัวแล้วพี่น้องอิ่มแล้ว สวัสดีจ้าพี่น้อง